ปาดไปอีกหนึ่งทีปาอาวุธค้ำไปแล้วนี่กลายว่าคุณรณกิจส้มแล้วนะยังหาจังหวะเล่นไม่ได้เรียบร้อยครับตอนนี้คุณรณกิจยังไงกับ lightsaber ของเขายังไงครับตอนนี้กด signature ไปหนึ่งทีคุณดีออยังไม่โดนนะคุณรณกิจพยายามจะแทงฮะยังไงหาจังหวะอยู่หาจังหวะอยู่เรียบร้อยฮะโดน signature อีกทีเลือดแดงแล้วอาวุธหลุดแล้วยังไงกลับมาได้ไหมกลับมาไม่ได้โดนปาดไปอีกทีแล้วยังไงกลับมาได้ไหมเรียบร้อยเจ็บอาวุธได้แล้วครับตอนนี้พยายามจะเข้าไปทำ damage เพิ่มคุณดีออยังหาจังหวะเล่นอยู่ฮะยังไงฮะปิดเกมเลยไหมยังไงตอนนี้คุณดีออพยายามจะต่อเลือดแต่เรียบร้อยฮะยังไงครับคุณเติ้ลปาดนะฮะปาดคุณ JBR ไปที่ขอบสนามตอนนี้คุณ JBR เลือดเริ่มเหลืองอ่อนๆแล้วแต่ว่าโดนคุณเติ้ลปาดรัวๆแต่ว่าคุณ JBR ขอปาดออกไปขอบสนามแล้วกลับปิดเกมไปเลยยังไงฮะแต่ไม่โดนนะตอนนี้คุณเติ้ลเลือดแดงแล้วแต่พยายามทำ damage เรื่อยๆฮะอ่ะครับยังไงคุณ JBR เมื่อกี้กด signature ไม่โดนนะโอ้ยังไงครับตอนนี้พยายามจะเล่นที่ขอบสนามแต่ขึ้นมาได้บนสนามนะฮะแล้วโดนคุณเติ้ลตอดรัวๆเลยฮะอ่ะแล้วคุณ JBR จะทำยังไงดีครับจะปิดเกมได้ไหมเพราะว่าคุณเติ้ลแดงแล้วหรือจะจบไปทั้งอย่างนี้เลยเรียบร้อยฮะโอ้คุณ JBR รอจังหวะอยู่แล้วขอแค่ไปขอบสนามแล้วดึงลงไปเลยฮะทีมสีแดงเหลือแค่คุณ JBR กับคุณเซรามิกเท่านั้นนะฮะตอนนี้ยังไงโดนสกอต combo รัวๆนะครับคุณ JBR เรียบร้อยคุณ JBR ไอ้คุณ <laughs> JBR เดี๋ยวคุณ 49เมื่อกี้ปาวุธใส่ผมฮะแล้วมาปาดผมขอบสนามแล้วยังไงจะปิดเกมผมอย่างนี้เหรอไม่ง่ายนะคุณ 49 ขอปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงขอปาดอีกหนึ่งทีนะฮะคุณ 49 แล้วปิดลงไปเลยไหมขึ้นมาไม่ได้แล้วแหละโอ้เรียบร้อยฮะโอ้สกอตเก็บไป2แล้วนะฮะจับทุ่มไป1ทีกด signature ไป1ทียังไม่โดนนะกลายว่าตอนนี้เลือดส้มพอๆกันนะฮะแต่ว่าคุณดีออนลดเยอะกว่านะฮะยังไงพยายามจะปาดคุณฉลามบอกเลยว่าตอนนี้คุณฉลามมีไฟมากนะฮะโอ้ skin ใหม่ได้มาโชว์นะฮะเล่น skin ใหม่ยังไงก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วฮะโอ้ มี skin แล้วมีแรงมากกว่าคนอื่นนะบอกไว้ก่อนนะเกมนี้ <laughs> เอาเลยครับเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะโอ้ first blood ตกเป็นของทีมสีแดงฮะโอ้โคตรเฟี้ยวเลยใช่ไหมฮะกับ skin ของเขานะฮะยังไม่โดนพยายามจะ uppercut ยังไม่โดนขว้างอาวุธทิ้งไปเปลี่ยนเป็นเคียวยังไงฮะขอปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่อยังไงต่อตอนนี้แดงทั้งคู่แล้วปาอาวุธทิ้งตอนนี้ไม่มีอาวุธแล้วมือเปล่าจับระเบิดไปแล้วปาไปไม่โดนแล้วขอเตะไปหนึ่งทีตอนนี้จับหมัดแล้วยังไงคุณแซมมี่คุณเอก็เลือดน้อยมากครับพยายามหาจังหวะเล่นต้องบอกว่าทิ้งระยะห่างดีกว่าไม่อยากเข้าไปเล่นใกล้ๆแต่โดนคุณแซมมี่ uppercut ไปหนึ่งทีแต่ยังปิดเกมไม่ได้แล้วยังไง uppercut ไปหนึ่งทียังปิดไม่ได้ฮะเอาละฮะคุณเอยังไงโดนอีกทีนึงแต่ยังปิดไม่ได้ตอนนี้คุณแซมมี่บอกขอเปลี่ยนอาวุธดีกว่าตอนนี้จับเคียวแล้วดึงไปเลยเรียบร้อยนะรัวเลยฮะตอนนี้คุณไมเคิลพยายามจะเข้าไปจับอาวุธจับดาบมาได้นะฮะยังไงฮะคุณบอนนี่ก็พยายามจะปาดอยู่ยังไงเรียบร้อยปาดโดนไหมยังไม่โดนฮะคุณไมเคิลยังหาจังหวะเล่นอยู่ครับยังไงคุณบอนนี่กด signature ไปอีกทียังทุบไปอีกทียังไม่โดนนะแต่ว่าโดนคุณไมเคิลปาดออกมาอีกทีแล้วเรียบร้อยคุณบอนนี่ปาดไปกลายว่าคุณไมเคิลตอนนี้แดงแล้วยังไงรอกด signature อยู่เรียบร้อยฮะไม่รอดนะโอ้ยังรอดอยู่แล้วยังไงกลับมาได้ไหมกลับมาได้แต่คุณบอนนี่ปิดเกมไปเลยไหมยังฮะเราโดนคุณไมเคิลปาดไปอีกทีนึงกด signature ยังไม่โดนนะเอาแล้วยังไงครับตอนนี้คุณบอนนี่เลือดจะส้มแล้วแต่คุณไมเคิลแดงแล้วขอแค่ทีเดียวขอแค่ทีเดียวเท่านั้นและไม่รอดนะจังหวะเล่นแต่โดนทุบไปหนึ่งทีแล้วยังไงตอนนี้กลายว่าเลือดเริ่มเหลืองแล้วคุณเติ้ลแต่ว่าคุณนิรนามจะส้มแล้วใกล้จะแดงแล้วด้วยยังไงฮะตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่น combo รัวๆเลยฮะแต่ว่าโดนคุณอาเติ้ลปาด2ที3ที4ทีแล้วยังไงแล้วปาดขึ้นไปบนอากาศอีกทีนึงโอ้โหเรียบร้อยปาอาวุธทิ้งแล้วจะจับมาได้แล้วตอนนี้พยายามจะทำ damage ครับกับ cannon ของเขาคุณนิรนามยังไงแต่ว่าโดนคุณเติ้ลสวนไปกลางอากาศเรียบร้อยปา cannon ทิ้งไปแล้วยังไงโดนปาดไป2ทีโอ้โหตอนนี้เลือดแดงแล้วกลับมาได้ไหมกลับมาได้แต่ว่าคุณเติ้ลกด signature อีกทียังไม่โดนแล้วจับกาต้าของเขาตอนนี้คุณนิรนามโดน signature ไปเรียบร้อยฮะไม่รอดนะรัวจนกลายเป็นว่าเลือดจะส้มแล้วและใกล้จะแดงแล้วด้วยฮะ คุณไมเคิลพยายามจะเข้าไปปาดนะแต่โดนคุณ TMT สวนรัวๆเลยกด signature โดนไปทีนึงแต่ว่าแทบไม่มีผลนะฮะเพราะเลือดยังลดน้อยอยู่และยังไงพยายามไปขึ้นมากด signature ดักอยู่ขอบสนามแต่ยังขึ้นมาได้นะตอนนี้คุณ TMT พยายามจะปิดเกมแล้วไหมเพราะตอนนี้คุณพิกไมเคิลเลือดน้อยมากแล้วตอนนี้แดงมากแล้วและเรียบร้อยปิดเกมเลยฮะกด signature ยังไม่โดนนะคุณ TMT พยายามจะเข้าไปจังหวะทำ damage แล้วยังไงเรียบร้อยโดนคุณไมเคิลปาดไป2ทีและโดน signature ไปเฉยเลยอ้าวโว้พลิกช่างงั้นนะ เอาละฮะมีที่เกาะเยอะเหลือเกินนะฮะ ยังไงต่อทีนี้คู่นี้ยังไงเรียบร้อยคุณสโลปาดอีกทีนึงคุณพัฒพยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วเรียบร้อย uppercut ขึ้นมาถึงทีนะเอาอะไรไงครับตอนนี้คุณพัฒขอ uppercut อีกทียังจับไม่โดนแต่ว่ากลายว่าคุณพัฒตอนนี้เลือดจะส้มแล้วเรียบร้อยโดนปาดออกไปไม่รอดไหมยังรอดอยู่ฮะแล้วไงคุณสโลเปลี่ยนอาวุธเป็นปืนแล้วปิดเกมไปทั้งนี้เลยไหมโอ้ยังรอดอยู่คุณพัฒยังไงกลับขึ้นมาได้ไหมกลับขึ้นมาได้ด้วยแล้วยังไงคุณสโลพยายามจะยิงแต่คุณพัฒเปลี่ยนเป็นรองเท้าแล้วยังไงขอเตะไป2ฮิตแล้วยังไงพยายามจะ combo แต่เรียบร้อยโดนคุณพัฒปาดออกไปไม่รอดนะปาอาวุธไปหนึ่งทีตอนนี้คุณเอาความไม่มีอาวุธฮะแล้วยังไงคุณดีออลงไปปิดเกมเลยไหมขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะคุณเอาความกระทืบลงไปหนึ่งทียังไม่โดนคุณดีออก็กะจะปิดเกมเลยกลายว่าขึ้นมาแล้วกด signature ไปทียังไม่โดนฮะโดนคุณเอาความต่อยด้วยมือเปล่าแล้วยังไงโหคุณเอาความจับตอนนี้จับมาเป็น hammer แล้วฮะเมื่อกี้กะจะปิดเกมเลยฮะกด signature ไปที่ขอบสนามแต่ยังไม่โดนแล้วยังไงเรียบร้อยโดนคุณดีออกด signature ไปหนึ่งทีคุณเอาความพยายามจะงัดขึ้นมากลายว่าเลือดตอนนี้คุณดีออแดงนะฮะแต่คุณเอาความตอนนี้ส้มแล้วยังไงโดน uppercut ไปหนึ่งทีแล้วปิดไปเลยไหมยังนะเรียบร้อยโอ้โดนคุณเอาความสวนกลางอากาศไม่รอดนะฮะ แต่เรียบร้อยฮะแต่คน combo ไป2ทีนะคุณอาควายังไงพยายามจะหาจังหวะเล่นเรียบร้อย 3-4 ฮิตแล้วยังไงคุณอาควายังหาจังหวะไม่ได้นะเรียบร้อยขอดึงขึ้นไปหนึ่งทีตอนนี้คุณอานิรนามเลือดจะส้มแล้วยังไงแต่ว่าขอสวนไป2ฮิตครับ3ฮิต4ฮิตนะโอ้5ฮิตโอ้นึกว่าจะปิดไปทั้งนั้นเลยฮะเรื่องไงคุณอาควาโดนชุดใหญ่ฮะเมื่อกี้โอ้เกือบไปแล้วตอนนี้คุณอาควาต้องโยนอาวุธทิ้งเลยฮะบอกเลยขอเปลี่ยนเป็นดาบดีกว่าแต่ว่าคุณนิรนามวันนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นที่ขอบสนามได้ยังไงปาดออกไปด้วย signature เอานะโอ้รอบนี้คุณนิรนามกลับมาตึงจัดเลยฮะสอบหนามแล้วขึ้นมาได้แล้วแล้วกด signature ไปทียังไม่โดนแล้วโดนดึงออกไปที่ขอบสนามอีกแล้วยังไงครับเรียบร้อยโดนดึงอีกแล้วโอ้โหเมื่อกี้กะจะปิดเกมเลยแต่ไม่โดนนะคุณบาบาทอสยังไงครับพยายามจะหาจังหวะเล่นตอนนี้เลือดแดงแล้วทั้งคู่เอาละฮะยังไงคุณสโลเรียบร้อยพยายามขึ้นมาไม่ทันนะเรียบร้อยพยายามจะดึงไม่โดนนะโอ้คู่นี้ยังไงครับคุณบาบาทอสอาวุธทิ้งไปแล้วเมื่อกี้เอาคุณสโลกด signature ไปยังไม่โดนนะคุณบาบาทอสยังไงตอนนี้ปาอาวุธทิ้งไปแล้วครับคุณสโลกลับมาเป็นปืนแล้วยังไงเข้ามาจับคุยตอนนี้จับคุยได้แล้วเปลี่ยนมาเป็นคุยเก็บมาเป็นเคียวแล้วพยายามจะหาจังหวะดึงแล้วยังไงตกไปเฉยเลยฮะคุณบาบาทอสโอ้โหบอกเลยคุณ SR คุณ GGM เงี้ยชื่อมัน SS เหมือนกันนะฮะชื่อซ้ำๆเหมือนกันบางทีจำไม่ได้แต่ยังไงครับรอบนี้เรียบร้อยครับคุณ SR ตัวตึงของเรานะฮะ มาเล่นนะฮะคุณเด็กไม่โตอ๋อคุณเด็กไม่โตเคยมาเล่นกับเรานะฮะแล้วยังไงฮะคุณเด็กไม่โตโอ้โหปาดคุณ SR โอ้คุณ SR แทบไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเรียบร้อยขอปาตุ้มไปหนึ่งทีแล้วพยายามจะเข้าไปต่อยด้วยหมัดเปล่าแต่ยังไม่โดนโอ้เอาละรอบนี้มีมวยนะรอบนี้ตึงเลยของจริงบอกเลยมาแล้วนะฮะปาดอีกหนึ่งทีแล้วยังไงปาวุธทิ้งไปแล้วยังไงปิดไปเลยไหมโอ้เกือบไปแล้วนะคุณโลกิตตีไม่โดนฮะแต่คุณ UTG ขึ้นมาได้ครับแล้วพยายามยิงอีก2ฮิต3ฮิต4ฮิตแล้วยังไงพยายามจะลงไปซ้ำเลยฮะแต่เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะฮะแต่กลายเป็นว่าคุณโรนกิตตอนนี้ก็เลือดแดงนะคุณ OTG คุยออกมาโดนไปด้วยฮะและเรียบร้อยฮะโดนปาดไปอีกที ยังไงครับคุณรณกิจคุณรณกิจจะเข้าไปเก็บอาวุธได้ไหมขอต่อยไปด้วยมือเปล่าแล้วยังไงจับอาวุธได้แล้วพยายามจะหาจังหวะเล่นสุดท้าย นี้ยังไงปาอาวุธทิ้งไปแล้วปิดเกมเลยไหมคนนี้คุณโอทีจีขอดึงออกไปที่ขอบสนาม กลับมาได้แล้วพยายามจะกระทืบแต่ไม่รอดนะฮะโดนคุณรณกิจสวนกลางอากาศและไม่รอดนะฮะบอกเลยมาเจอคุณเด็กไม่โตอีกแล้วแล้วคุณเด็กไม่โตเหมือนจะชนะทางคุณเอสอาร์ตลอดเลยฮะตอนนี้กลายว่าคุณเอสอาร์โดนรัวๆเลยฮะยังไงครับคุณเอสอาร์คุณเอสอาร์เรียบร้อยโดนคุณเด็กไม่โตจับทุ่มอีกแล้วนะคุณเอสอาร์โอ้เอาแล้วฮะยากแล้วฮะรอบนี้คุณเอสอาร์ยังไงคุณเอสอาร์โดนคุณเด็กไม่โตตีเทิร์นมือเปล่าด้วยแล้วยังไงเนี่ยคุณเอสอาร์พยายามจะจับทุ่มแต่ว่ายังไม่โดนฮะโดนต่อยไปอีก2ทีและโดนทุ่มลงไปเลยยังไงครับคุณเด็กไม่โตขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้นะพยายามจะเรียบร้อยฮะไม่รอดนะ โอ้โหเกือบไปแล้วนะคุณเอสอาร์โดนคุณเด็กไม่โตเล่นซะยับเลยฮะพยายามจะหาจังหวะเล่นตอนนี้คุณการ์ดคอไปหมุนหนึ่งทียังไม่โดนฮะคุณอมยิ้มพยายามจะจับนะฮะแต่ขอปาวุธไปหนึ่งทีไม่โดนฮะตอนนี้ขอปาลูกตุ้มไปหนึ่งทีโดนฮะแต่ว่ายังหลบได้ฮะโดนอีกไปอีกทีไม่โดนฮะแต่ว่าโดนปาสวนแต่ว่าตอนนี้คุณการ์ดจับมาเป็นธนูนะฮะพยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วยังไงปาด2ที3ที4ทีแล้วกด signature ไปเลยฮะ โอ้โหเกือบไปแล้วนะคุณอมยิ้มกลับมาได้แล้วโดน signature โดนอีกทีนึงด้วยแล้วยังไงปาวุธทิ้งไปยังไม่โดนฮะคุณกาสตาโวตอนนี้เอ้าขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาไม่ได้นะโอ้ ลงไปตายเฉยเลยฮะคุณกาสตาโวตอนนี้จับวุธแล้วทั้งคู่ระหว่างแคนนอนกับแลนเซอร์ยังไงฮะขอกด signature ไปทีครับคุณน้องพันแต่ไม่โดนฮะโดนคุณแบทผ่า combo มา 3-4 ฮิตเลยยังไงฮะเรียบร้อยโดน signature รอดักอยู่แต่ไม่โดนฮะและยังไงกด signature อีกทีนึงครับแต่ว่าคุณน้องพันพยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วกด signature ไปเรียบร้อยครับคุณแบทกด signature โดนไปเมื่อกี้ฮะแต่ว่ากลายว่าคุณน้องพันตอนนี้เลือดเหลือน้อยกว่าแล้วยังไงปาวุธทิ้งไปคุณแบทกด signature รอขอบสนามแต่ว่าไม่โดนฮะตอนนี้คุณน้องพันเปลี่ยนเป็นเรียบร้อยฮะ Rocket Lance แต่ว่าโดนคุณแบทกด signature แล้วดักอยู่ขอบสนามไม่รอดฮะโอ้โหรอบนี้ยังไงครับคุณแบทไม่ธรรมดาเหมือนกันนิรนามหมายเลข1ไปฮะรอบนี้บอกเลยว่ายากนะฮะทีมสีแดงมาแล้วฮะนิรนามหมายเลข2นะฮะโอ้ก็สรรหาตั้งชื่อกันนะฮะนิรนามไม่มีชื่อเลยต้องตั้งให้นะฮะคุณนิรนามนะเรียบร้อยฮะปาดไปหนึ่งทีครับตอนนี้คุณแบทพยายามจะหาจังหวะปาดแต่ว่าเรียบร้อยโดนไป2ฮิตแล้วยังไงคุณนิรนามหมายเลข2ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้แต่ขอจิ้มไปหนึ่งทีแล้วยังไงแต่ว่าโดนคุณแบทตี2ฮิต3ฮิต4ฮิตแล้วยังปิดเกมไปเลยไหมโอ้โหอ้าวเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้ยังไงคุณนิรนามโดนรัวๆเลยฮะตอนนี้เลือดเริ่มส้มแล้วคุณนิรนามเรียบร้อยฮะจิ้มออกไปแล้ว GG เลยฮะนะฮะแต่ทีมสีน้ำเงินเหลืออีก7นะฮะแล้วยังไงฮะคุณมามุด combo รัวๆเลยฮะโอ้คุณกาสตาโวรอบนี้น่าจะเล่นไม่ออกแล้วฮะยังไงฮะตอนนี้ไม่มีอาวุธเลยฮะเอาละฮะยังไงจับอาวุธได้แล้วถือกาตาแล้วยังไงครับคุณมามุดตอนนี้ไม่มีอาวุธนะฮะปาระเบิดทิ้งไปแล้วยังไงรอดักอยู่ครับคุณกาสตาโวแต่ว่าคุณมามุดตอนนี้เก็บเป็น orb ได้แล้วพยายามจะลงไปปิดเกมเลยยังไงแล้วตรงว่ากาสตาโวขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะแต่ว่าคุณมามุดยังไงนึกว่าหล่นไปแล้วแล้วไงคุณกาสตาโวลงไปปิดเขาแต่ว่าหล่นไปเองอีกแล้วนะฮะบอกเลยคุณบอนนี่กับคุณไว้ก็ยังเป็นผู้ชมที่ดีนะฮะไม่ต้องกลัวฮะเป็นผู้ชมที่ดีอย่างน้อยตาที่แล้วก็ได้เล่นนะฮะคุณบอนนี่กับคุณไว้แล้วยังไงเฮ้ยรอบนี้คุณกาสตาโวเอาจริงว่ะเฮ้ย กาซาโวบอกจะไม่ทนแล้วนะฮะจะไม่ทนแล้วบอกว่าแพ้มาหลายตาติดแล้วเก็บอาวุธเก็บไม่ทันนะตอนนี้คุณบอนนี่เลือดแดงมากแล้วกด signature ไปหนึ่งทีครับคุณฉลามแต่ว่าหลบได้นะตอนนี้คุณบอนนี่จับอาวุธได้แล้วยังไงแต่ว่าโดนคุณฉลามปล่อยออกไปที่ขอบสนามอีกแล้วยังไงครับขอเสยไปหนึ่งทีครับคุณบอนนี่แล้วยังไงต่อตอนนี้กลายว่าคุณฉลามอาวุธหลุดแล้วกด signature ไปไม่โดนใครนะแล้วยังไงต่อตอนนี้คุณฉลามตอนนี้กลับมาจับขวานแล้วตอนนี้วัดกันที่ฮิตสุดท้ายแล้วนะใครพลาดก่อนไม่รอดแน่นอนนะตอนนี้คุณบอนนี่พยายามจะเข้าไปเสริมแต่ว่าคุณฉลามปาดไปหนึ่งทีแต่ว่ายังไม่สุดนะฮะและเรียบร้อยฮะปิดด้วย signature กลางอากาศเลยฮะโอ้โหคุณบอนนี่ไม่รอดฮะแต่ว่าเอาละครับยังไงครับตอนนี้กลับมาที่คุณพีมนะแต่ว่าโดนคุณพีมยังไงตอนนี้คุณพีมยังไม่โดน damage โอเคโดนปาดไปแล้วหนึ่งทีแล้วยังไงต่อคุณพีมพยายามจะเข้าไปปิดเกมเลยไหมเพราะว่าตอนนี้คุณแบดเลือดเริ่มจะแดงแล้วโอเคตอนนี้แดงแล้วฮะกด signature โดนไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณพีมยังหาจังหวะเล่นไม่ได้ฮะเรียบร้อยโดนคุณแบดปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่อเรียบร้อยปาดอีกหนึ่งทีกด signature ไปหนึ่งทีแล้วยังไงกลายว่าตอนนี้คุณพีมเลือดเริ่มแดงแล้วแต่ว่าโดนคุณพีม signature ไปหนึ่งทีไม่รอดนะคุณแบดเอาคัด3ที4ที5ทีโอ้โหเอาละคุณเด็กไม่โต combo รัวๆเลยฮะคุณจุยดุยเอายังไงฮะตอนนี้คุณจุยดุยบอกขอสวนไปอีก2ทีแล้วยังไงตอนนี้กลายว่าคุณจุยดุยเสียเลือดไปเยอะกว่าแล้วโดนเด็กไม่โตใช้ signature ไปหนึ่งทีแล้วยังไงตอนนี้ปาอาวุธทิ้งไปเปลี่ยนเป็นดาบแล้วปากำโดนด้วยแล้ว uppercut ไปหนึ่งทีตอนนี้คุณจุยดุยแล้วปาดด้วยขวานแล้วยังไงต่อลงมาได้ฮะแต่ว่าโดนปาดอีกทีนึงโอ้โหคุณเด็กไม่โตตอนนี้เอายังไงฮะกลายว่าจากเมื่อกี้จะนำคุณจุยดุยแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โดนคุณจุยดุยดักอยู่ขอบสนามกด signature ไม่รอดนะฮะ เอาละครับกลับมาที่คู่คุณมิตรกับคุณดีวายนะคู่นี้ยังไงฮะคุณดีวายอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดในชื่อของคุณ ชาไทยนะฮะตอนแรกเขาไม่มีชื่อนะชื่อหายก็เลยตั้งชื่อคุณนิรนามไปแล้วเขาไปเปลี่ยนชื่อมานะฮะเป็นคุณดีวายแต่ยังไงครับตอนนี้คุณดีวายจะได้เล่นไหมคุณมิตรดึงรัวๆเลยฮะแต่ว่าเลือดยังสูสีกันอยู่และเรียบร้อยปาอาวุธไปถึงทีแต่ว่าคุณมิตรบอกขอปาดคืนนะฮะและยังไงฮะคุณดีวายขึ้นมาได้ไหมเรียบร้อยโดนคุณมิตรดึงอีกแล้วและยังไงตอนนี้ปาอาวุธทิ้งไปแล้วคุณดีวายไม่รอนะ first blood ตกไปของทีมสีน้ำเงินนะฮะขอเปลี่ยนเป็นธนูดีกว่า แล้วยังไงปาดคุณแอสตันมาตินไป4ฮิต5ฮิตด้วย โอ้สวยงามฮะเอาไงฮะตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นคุณแอสตันมาตินรอดักอยู่แล้วแล้วจิ้มไปหนึ่งทีตอนนี้กลายว่าเลือดแดงพอๆกันแล้วแล้วยังไงต่อโอ้โหคุณมาตินไม่ปล่อยให้คุณเดอะลอดขึ้นมาได้นะแต่ก็โอเคขึ้นมาได้แล้วตอนนี้กลายว่าคุณมาตินตอนนี้จับอาวุธแล้วยังไงโดนเดอะลอดปาอาวุธไหมยังฮะตอนนี้จับธนูแล้วโดนจิ้มไปคนละทีตอนนี้กลายว่าเลือดแดงแล้วอยู่ที่ฮิตสุดท้ายเท่านั้นฮิตสุดท้ายเท่านั้นใครจะได้เรียบร้อยฮะโอ้โหคุณเดอะลอดเก็บแอสตันมาตินได้รอบนี้มีลุ้นนะฮะคุณมิตรโดนยิงไปอีก2ทีแล้วยังไงต่อกลายเป็นว่าตอนนี้คุณมิตรไม่มีอาวุธนะฮะโดนคุณ P0B เก็บไปกลายเป็นว่าจากตอนแรกเลือดเต็มๆนะฮะตอนนี้คุณ P0B กลับมาสู่สีคุณมิตรแล้วเลือดจะแดงพอกันแล้วยังไงตอนนี้คุณ P0B กระโดดอยู่ตรงกลางหลุมเลยและเรียบร้อยขอลงมากดไป2ฮิตแล้วกด signature ไปยังไม่โดนคุณมิตรก็สวนได้ signature แต่ยังไม่โดนกลายเป็นว่าตอนนี้คุณ P0B combo ไป3ฮิตแล้วตอนนี้ต่างคนเรียบร้อยฮะโอ้คุณ P0B จะเก็บเปลี่ยนเป็นขวานแล้วฮะจากตอนแรกเล่นธนูและปาดออกไปไม่รอดนะแต่เรียบร้อยคุณเกียรติศักดิ์มาแล้วตึงจัดเลยตอนนี้คุณเดลอดกลับเข้ามายังไงครับคุณเดลอดนึกว่าหายไปแล้วนะ โอ้รอบนี้บอกเลยว่าตึงของจริงนะรอบนี้มีแววเลย มีแววที่ทีมน้ำเงินจะโดน shutdown นะฮะจะหยุดจานชนะต่อเนื่องหรือไม่ยังไงฮะยิงคุณเกียรติศักดิ์ลงไปข้างล่างฮะยังไงครับตอนนี้คุณเกียรติพยายามจะหาจังหวะเล่นเรียบร้อยตอนนี้ถือ orb อยู่แต่ว่าโดนคุณอาร์เซนมาติน combo รัวๆเลยฮะตอนนี้กลายว่าคุณเกียรติศักดิ์เลือดแดงแล้วยังไงคุณแอตตันปิดเลยไหมยังปิดไม่ได้ฮะเรียกคุยออกมาแล้วยังไงต่อโดนคุณอาร์เซนมาตินปาดไปหนึ่งทีฮะโอ้เรียบร้อยฮะคุณแอตตันมาติน combo ชุดใหญ่แล้วปิดไปเลยฮะเก็บเลยไหมแต่คุณนายฟ็อกกลับเข้ามาบนสนามแล้วจิ้มไป2ทีแล้วยังไงต่อแต่คุณนายฟ็อกยังไงครับโดนคุณพีสุนมีปาดออกไปอีกแล้วนะแล้วปาวุธกลับไปแล้วยังไงถือขวานกลับไปปิดเกมเลยไหมโอ้โหเกือบไปแล้วฮะแต่ก็ยังโดนอยู่ดีแล้วเรียบร้อยโดนปาดไปทีแล้วยังไงปาวุธกลับไปเก็บเลยยังไงแต่ยังขึ้นมาได้ฮะโอ้โหด่านนี้มันมีกำแพงด้านบนนะฮะทำให้ยังบินไปไม่สุดนะฮะโอ้ยังไงครับคุณนายฟ็อกมีกำแพงช่วยไว้นะมีเพดานช่วยไว้แต่แล้วยังไงฮะคุณพีศูนย์บีแล้วยังไงอ่ะคุณพีศูนย์บีบอกกำแพงแล้วยังไง โอ้โหขอปาดด้านข้างไปเลยฮะไม่รอดนะฮะคุณเกียรติศักดิ์เริ่มเหลืองแล้วแต่ว่าคุณนายฟ็อกก็เริ่มใกล้จะเท่ากันแล้วฮะเรียบร้อยการ kill ครั้งแรกในไลฟ์โอ้โห เป็นประวัติศาสตร์นะฮะเมื่อกี้อย่างน้อยก็เก็บคุณ P0B ไปได้ใช่ไหม <laughs> ด้วย signature ของเขานะเป็นไงตัวนี้เข้ามือไหมฮะคุณช้างใช้ได้ไหมตัวนี้ถูกใจยังตัวเคียวแต่เหมือนจะเล่นหอกมากกว่าเคียวนะดูรู้สึกแล้วว่าเหมือนจะถนัดหอกมากกว่านะอ่ะแล้วแต่คุณเกียรติศักดิ์ยังไง combo รัวๆเลยฮะตอนนี้คุณนายฟ็อกกลับขึ้นมาได้ไหมกลับมาได้แล้วปาดคุณเกียรติศักดิ์ไปเรียบร้อยฮะ